ผู้โดยสารรีวิวสภาพรถไฟไทยทั้งสกปรกและชำรุดด้านรฟท.ขอชี้แจง สิบห้า มีนาคม หกสี่ ผู้ใช้ ทวิตเตอร์ รายหนึ่งโพสต์เล่าเรื่องราวเป็นภาพของสภาพห้องน้ำบนรถไฟอุปกรณ์ต่างๆที่ชำรุดระบุว่าการขึ้นรถไฟชั้นหนึ่งที่สกปรกจนต้องให้พนักงานมาทำความสะอาดนี่คือสภาพความสะอาดของห้องโดยสารรถไฟไทยชั้นหนึ่งค่าโดยสารห้องละ สองพันแปดร้อยเก้าสิบเก้า บาทโดยเป็นเส้นทางขบวนพิเศษ สามสิบแปด สุไหงโกลกกรุงเทพขึ้นที่หาดใหญ่เจ้าของทวิตเตอร์ระบุอีกว่าเข้าใจว่ารถไฟมันเก่าแต่ไม่รู้ว่าจะต้องเจอกับความเก่ามากขนาดนี้ไม่ว่าจะเป็นห้องน้ำที่สกปรกเบาะต่างๆขาดอ่างน้ำเป็นคราบสีดำหน้าต่างมีลมรั่วไฟเสียสบู่เหลวในห้องน้ำหายและเครื่องทำน้ำอุ่นเสียไม่ได้มีปัญหากับของเก่าก่อนหน้าก็เคยเดินทางสายอีสานก็ไม่สกปรกขนาดนี้การเดินทางครั้งนี้มีปัญหากับความสกปรกและเสี่ยงไม่ปลอดภัยและยังระบุตอนท้ายว่าขอชี้แจงว่าพนักงานทุกคนในตรงนี้บริการดีหมดปัญหาอยู่ที่ตัวรถไม่ผ่านมาตรฐานที่ควรเอามาให้บริการถ้าจะเล่นงานคนก็อย่ามาเล่นงานพนักงานที่ไม่ได้เกี่ยวข้องเลยครับ ด้านการรถไฟแห่งประเทศไทยออกมาชี้แจงผ่านทางเพจ Facebook ทีม พี อาร์ การรถไฟแห่งประเทศไทยทันทีโดยระบุว่าการรถไฟได้รับทราบถึงปัญหาในครั้งนี้แล้วโดยนายนิรุตมณีพันธ์ผู้ว่าการรถไฟแห่งประเทศไทยกล่าวว่าตามข้อมูลที่มีผู้ร้องเรียนทางสื่อโซเชียลมีเดียนั้นการรถไฟได้ดำเนินการให้ผู้เกี่ยวข้องตรวจสอบข้อเท็จจริงแล้วพบว่าขบวนรถดังกล่าวเป็นขบวนรถด่วนพิเศษที่ สามสิบแปด สุไหงโกลกกรุงเทพซึ่งผู้โดยสารได้ใช้บริการเมื่อวันที่ สิบสี่ มีนาคม หกสี่ เป็นรถนอนชั้นหนึ่งปรับอากาศคันที่หนึ่งเลขที่ สิบเอ็ดถึงสิบสอง เดินทางจากสถานีหาดใหญ่กรุงเทพพบว่าอุปกรณ์ในห้องโดยสารดังกล่าวชำรุดจริงการรถไฟได้รับทราบถึงปัญหาที่เกิดขึ้นและได้สั่งการให้เจ้าหน้าที่เข้าไปดูแลอำนวยความสะดวกในทันทีรวมทั้งได้นำตู้โดยสารดังกล่าวมาปรับปรุงซ่อมแซมทันทีเพื่อให้ตู้โดยสารมีสภาพพร้อมใช้งานและได้กำชับเจ้าหน้าที่ฝ่ายปฏิบัติงานที่เกี่ยวข้องตรวจสอบความเรียบร้อยของตู้โดยสารก่อนนำออกมาให้บริการแก่ผู้โดยสารทุกครั้งเพื่อไม่ให้เกิดเหตุการณ์เช่นนี้อีกการรถไฟขอขอบคุณผู้ใช้ ทวิตเตอร์ นามว่าทีที่ได้แจ้งข้อมูลให้การรถไฟทราบเพื่อนำไปปรับปรุงการให้บริการให้ดียิ่งขึ้นต่อไปและขออภัยในความไม่สะดวกมาณโอกาสนี้ โลกออนไลน์ส่งกำลังใจให้ไรเดอร์พิการที่ไม่ย่อท้อต่อข้อจำกัดของร่างกาย สิบห้า มีนาคม หกสี่ เพจ เฟซบุ๊ก ดังต่างแชร์ภาพของชายหนุ่มคนหนึ่งสวมชุดส่งอาหารของแบรนด์แกร็บที่แขนขวามีความพิการมีความยาวเพียงแค่ข้อศอกเท่านั้นกำลังปฏิบัติหน้าที่อยู่บนรถมอเตอร์ไซค์โดยเขียนเรื่องราวว่าภาพนี้สามารถให้กำลังใจคนที่ท้อแท้สิ้นหวังได้เป็นอย่างดีเลยครับ ซึ่งเมื่อชาวเน็ตได้เห็นภาพนี้ต่างให้กำลังใจและแชร์ต่อกันเป็นจำนวนมากโดยเรื่องราวของชายผู้นี้มีชื่อว่าถาปนาเย็นรักษาหรือถามีความพิการมาตั้งแต่กำเนิดและใช้ชีวิตเหมือนคนทั่วไปเคยทำงานบริษัทเอกชนมาก่อนช่วงที่เริ่มมาขับแกร็บเพราะผลกระทบจากโควิดทำให้ต้องหารายได้เพิ่มและขับมาเรื่อยๆโดยออกจากงานประจำเมื่อปี หกสาม ระหว่างรองานใหม่ก็มาขับรถรับส่งสินค้าซึ่งเคยขับอยู่แล้วช่วงเย็นหลังเลิกงานถาเล่าว่าหากได้ทำงานประจำก็คงจะขับรถช่วงเย็นเหมือนเดิมส่วนเสาร์อาทิตย์ก็ขับอยู่แล้วเพราะไม่อยากอยู่เฉยๆเพราะอาชีพนี้ทำให้มีรายได้เพิ่มเหนื่อยแค่พักก็หายถ้าท้อไปเรื่อยๆก็ไม่ได้อะไร และยังเล่าถึงเรื่องราวในวัยเด็กที่มักถูกล้อเลียนเป็นประจำว่าไอ้แขนเดียวไอ้แขนด้วนแต่ก็เข้าใจว่าเด็กๆยังไม่มีความคิดทุกคนจะมองตนเองเหมือนเป็นตัวประหลาดตอนเด็กๆก็แอบมีไปร้องไห้บ้างแต่ก็ได้กำลังใจจากครอบครัวและสอนว่าให้เก็บคำดูถูกเหล่านั้นมาพัฒนาตัวเองและลบคำสบประมาทเหล่านั้นซึ่งครอบครัวได้สอนอีกว่าหากประกอบอาชีพสุจริตก็ไม่ต้องไปอายใคร นายถาปนามีครอบครัวเหมือนคนปกติและมีลูกโดยเวลาที่ต้องไปโรงเรียนของลูกถากลัวว่าลูกของตนเองจะอายที่มีพ่อพิการแต่ลูกให้กำลังใจว่าเขาไม่อายเพราะพ่อมีอาชีพสุจริตหาเลี้ยงครอบครัว โดยที่ผ่านมาถาได้ไปสมัครงานยื่นใบสมัครพอถึงเวลาเรียกไปสัมภาษณ์เมื่อเห็นสภาพของตนบางที่ก็ไม่เปิดโอกาสให้คนพิการตนอยากฝากบอกว่าคนพิการก็มีความสามารถและมีความคิดบวกและมีความพยายามมากกว่าคนทั่วไปอยากให้มองคนพิการที่ความสามารถและปัจจุบันนี้ไม่เคยย่อท้อต่อข้อจำกัดของตนเอง คนไทยได้แชมป์ดื่มเก่งและจ่ายค่าเบียร์มากที่สุดในเอเชีย เมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ หกสี่ เว็บไซต์ Expensivity ได้เผยข้อมูลดัชนีเบียร์โลกประจำปี สองพันยี่สิบเอ็ด หรือ World Beer Index สองพันยี่สิบเอ็ด ซึ่งทางเว็บไซต์จะทำการวิจัยข้อมูลการบริโภคเบียร์จากทั่วโลก โดยทำการ research ราคาเบียร์จากซุปเปอร์มาร์เก็ตทั่วโลกผ่านแพลตฟอร์มออนไลน์ นัมบีโอ ดอท คอม ใน ห้า ประเทศแรกที่มีประชากรดื่มเบียร์มากที่สุดในเอเชียปี สองพันยี่สิบเอ็ด จากเกณฑ์วัดขนาดเบียร์ขวด สามร้อยสามสิบ มิลลิลิตร ผลปรากฏว่าประเทศไทยครองแชมป์โดยมีอัตราการบริโภคเฉลี่ย หนึ่งร้อยสี่สิบสอง ขวดต่อคนต่อปี ตามมาด้วยเกาหลีใต้ หนึ่งร้อยสามสิบ ขวดต่อคนต่อปี จีน หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด ขวดต่อคนต่อปี ฟิลิปปินส์ หนึ่งร้อยสิบสี่ ขวดต่อคนต่อปี และญี่ปุ่น แปดสิบแปด ขวดต่อคนต่อปี ขณะเดียวกัน ประเทศแรกที่มีค่าใช้จ่ายในการดื่มเบียร์สูงที่สุดในเอเชีย เฉลี่ยก็ยังเป็นประเทศไทยที่ครองแชมป์อีกด้วย เฉลี่ย หกร้อยแปดสิบหก ดอลลาร์ต่อคนต่อปี หรือคิดเป็นเงินไทยประมาณ สองหมื่นหนึ่งพันเก้าสิบสาม บาทต่อปี ตามด้วยเกาหลีใต้ ห้าร้อยเก้าสิบห้า ดอลลาร์ต่อคนต่อปี ญี่ปุ่น ห้าร้อยสี่สิบสี่ ดอลลาร์ต่อคนต่อปี ฟิลิปปินส์ สี่ร้อยแปดสิบห้า ดอลลาร์ต่อคนต่อปี และสิงคโปร์ สี่ร้อยสามสิบเก้า ดอลลาร์ต่อคนต่อปี นอกจากนี้ World Beer Index สองพันยี่สิบเอ็ด ยังมีรายงานผลในส่วนอื่นๆอีก โดยประชากรดื่มเบียร์มากที่สุดในโลกปี สองพันยี่สิบเอ็ด ได้แก่ สาธารณรัฐเช็ก สี่ร้อยหกสิบแปด ขวดต่อคนต่อปี สอง สเปน สี่ร้อยสิบเจ็ด ขวดต่อคนต่อปี สาม เยอรมัน สี่ร้อยสิบเอ็ด ขวดต่อคนต่อปี สี่ โปแลนด์ สามร้อยเก้าสิบแปด ขวดต่อคนต่อปี และ ห้า ออสเตรีย สามร้อยแปดสิบเก้า ขวดต่อคนต่อปี ประเทศที่มีค่าใช้จ่ายในการดื่มเบียร์สูงที่สุดในโลกปี สองพันยี่สิบเอ็ด คือ ประเทศเยอรมัน หนึ่งพันเก้าร้อยแปด ดอลลาร์ต่อคนต่อปี โปแลนด์ หนึ่งพันเจ็ดร้อยสามสิบแปด ดอลลาร์ต่อคนต่อปี ลิทัวเนีย หนึ่งพันห้าร้อยแปดสิบหก ดอลลาร์ต่อคนต่อปี ออสเตรีย หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ดอลลาร์ต่อคนต่อปี และอังกฤษ หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ดอลลาร์ต่อคนต่อปี และเมื่อเรานำข้อมูลมาเปรียบเทียบกับรายงานสถานการณ์การบริโภคเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ในสังคมไทย พบว่าประชากรไทย ร้อยละ เจ็ดจุดศูนย์สี่ เคยประสบปัญหาติดแอลกอฮอล์ นอกจากนี้เรายังพบว่าจังหวัดที่มีอัตราผู้ดื่มสุราหรือเครื่องดื่มแอลกอฮอล์สม่ำเสมอเกินกว่าร้อยละ สี่สิบ มีจำนวน ห้า จังหวัด ได้แก่จังหวัดเชียงราย ร้อยละ สี่สิบห้าจุดสาม จังหวัดลำพูน ร้อยละ สี่สิบสี่จุดหนึ่ง จังหวัดพะเยา ร้อยละ สี่สิบสี่ จังหวัดน่าน ร้อยละ สี่สิบส องจุดสี่ และจังหวัดสุรินทร์ ร้อยละ สี่สิบจุดหก รองเท้าลายครุฑผ้าว่อนโลกโซเชียล วิษณุตอบชัด คนทำมีความผิด สิบห้า มีนาคม หกสี่ โลกออนไลน์แชร์ภาพจากเว็บไซต์ต่างประเทศ เป็นรูปรองเท้าผ้าใบ โดยเป็นแบรนด์ ดี เอ็น เอ Proud แบรนด์เสื้อผ้ารับจ้างผลิต ที่มีแนวคิดผลิตสินค้า เพื่อตอบสนองความภาคภูมิใจในชาติ ประกาศขายรองเท้า โดยมีตัวอย่างลวดลายเกี่ยวกับประเทศไทย รองเท้าตกแต่งด้วยสีน้ำเงินขาวและแดง ตามสีธงชาติไทย และมีลวดลายแผนที่ประเทศไทย ธงชาติไทย รวมถึงตราครุฑผ้า สร้างความไม่พอใจให้กับชาวไทยบางกลุ่มบนโลกออนไลน์ ทั้งนี้รองเท้าของ ดี เอ็น เอ Proud มีชื่อรุ่นว่า เจ ดี สิบสาม Shoes and Sneaker Thailand Roulette เอ็กซ์ วัน วางขายในราคา เก้าสิบสองจุดเก้าห้า ดอลลาร์สหรัฐ หรือราว สองพันแปดร้อย บาท มีให้เลือกทั้งผู้หญิงและผู้ชาย มีสองสี และสามารถสั่งพิมพ์ชื่อของผู้ซื้อลงไปได้ โดยภาพตัวอย่างรองเท้า นอกจากจะมีแบบที่เป็นประเทศไทยแล้ว ยังมีรองเท้าในสไตล์ของอินโดนีเซียด้วยเช่นกัน อย่างไรก็ตามยังไม่ชัดว่ามีดราม่าเกิดขึ้นในอินโดนีเซียแบบเดียวกับประเทศไทยหรือไม่ คำอธิบายสินค้าระบุว่า ภูมิใจที่ได้เป็นส่วนหนึ่งของประเทศของฉัน และมีรองเท้าสุดเท่และไม่เหมือนใคร แรงบันดาลใจจากธงชาติ เราได้ออกแบบรองเท้าที่มีสไตล์และไม่มีใครเหมือน เพื่อสรรเสริญผืนแผ่นดินเกิดของคุณ ล่าสุด สิบหก มีนาคม หกสี่ นายวิษณุเครืองามรองนายกรัฐมนตรี ให้สัมภาษณ์ถึงกระแสดราม่าบนโลกออนไลน์ ในประเด็นนี้ที่ถูกวิพากษ์วิจารณ์ว่าไม่เหมาะสม หากนำมาเผยแพร่ในประเทศไทย ก็มีความผิดตามพรบเครื่องหมายครุฑผ้า ซึ่งเป็นกฎหมายที่คุ้มครอง และออกสมัยนายอนันต์ปัญญารชุนเป็นนายกรัฐมนตรี และยังคงใช้อยู่ถึงปัจจุบัน โดยกฎหมายระบุเอาไว้ว่า ใครที่จะใช้เครื่องหมายครุฑผ้า ถ้าไม่ใช่หน่วยราชการจะต้องมีการขออนุญาตจากสำนักนายกรัฐมนตรี ซึ่งจะมีคณะกรรมการเครื่องหมายครุฑผ้า อนุญาตโดยเฉพาะ ซึ่งที่ผ่านมาก็มีการขออนุญาตโดยตลอด เมื่อถามว่าหากทำอยู่ในต่างประเทศจะดำเนินการอย่างไร นายวิษณุกล่าวว่า ก็เหมือนกับการดำเนินการในการกระทำความผิดในต่างประเทศ ถ้าได้ตัวมาก็นำมาดำเนินคดี ถ้าไม่ได้ตัวมาก็ร้องไว้ก่อน แต่ที่ดูจากข่าวยังไม่มั่นใจว่าจะทำเป็นสินค้าหรือไม่ หรือทำเป็นตัวอย่างเล่นๆเพียงหนึ่งชิ้น แต่ก็มีการตั้งราคาสินค้า แต่สุดท้ายก็ไม่มีทางส่งของได้เหมือนกับการหลอกเอาเงิน ซึ่งตนยังไม่ได้ติดตามรายละเอียด ย้ำ แต่หากซื้อและนำมาใส่ในประเทศไทย คนใส่ไม่มีความผิด ผิดที่คนทำ เปิดเหตุผลราคาน้ำมันไทยขายแพงกว่าประเทศเพื่อนบ้าน สิบห้า มีนาคม หกสี่ จากกรณีที่มีการแชร์ภาพราคาน้ำมันขายปลีกของปั๊มปตท.เปรียบเทียบระหว่างประเทศไทย ประเทศเมียนมาและลาว ในโลกออนไลน์ จนทำให้วิพากษ์วิจารณ์กันกว้างขวาง ทำให้มีรายงานข่าวจากบริษัทปตท.น้ำมัน และการค้าปลีกจำกัดมหาชนหรือ โอ อาร์ ออกชี้แจงกรณีที่มีข่าวปรากฏในสื่อต่างๆ ถึงประเด็นนี้ว่ายอมรับเป็นข้อมูลจริง โดยราคาน้ำมันดีเซลที่ประเทศเมียนมาอยู่ที่ลิตรละ สิบเก้าบาทยี่สิบสี่ สตางค์ เทียบกับราคาขายปลีกน้ำมันดีเซล บี เจ็ด ในไทย อยู่ที่ลิตรละ ยี่สิบเจ็ดบาทสิบเก้า สตางค์ ทาง โอ อาร์ ชี้แจงถึงข้อมูลดังกล่าวว่า ราคาหน้าป้ายดังกล่าวเป็นราคาจริงที่ขาย แม้จะเป็นสถานีบริการ พี ที ที Station ที่อยู่บริเวณชายแดนเมียนมาใกล้กับประเทศไทยมากแต่ยังถือว่าอยู่ในประเทศเมียนมา จึงต้องใช้นโยบายการกำหนดโครงสร้างราคาน้ำมันของประเทศเมียนมา โดย ห้า สาเหตุที่ทำให้ราคาน้ำมันไทยที่ประเทศเมียนมาถูกกว่าในไทย เนื่องจาก หนึ่ง นโยบายภาครัฐเรียกเก็บภาษีน้ำมันของเมียนมาน้อยกว่าเมื่อเทียบกับไทย สอง มาตรฐานยูโรที่บ่งบอกคุณภาพของน้ำมันเมียนมากำหนดไว้ที่ยูโร สองถึงสี่ ต่างกับไทยกำหนดต่ำสุดไว้ที่ยูโร สี่ เป็นผลดีต่อสิ่งแวดล้อมมากกว่า สาม รัฐบาลเมียนมาไม่ส่งเสริมเรื่องพลังงานทดแทนต่างจากไทย สี่ โครงสร้างราคาน้ำมันของเมียนมาไม่เก็บเงินเข้ากองทุนต่างๆ ห้า ราคาขายปลีกน้ำมันหน้าสถานีบริการในเมียนมาตั้งโดยสมาคมกลุ่มผู้นำเข้าน้ำมันรายใหญ่โดยหน่วยงานรัฐวิสาหกิจ ขณะที่ราคาขายปลีกน้ำมันสำเร็จรูปของไทยประกอบด้วย สาม ส่วน คือ หกสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นราคาต้นทุนน้ำมันสำเร็จรูป ซึ่งมีการขึ้นลงตามราคาตลาดโลกและอัตราแลกเปลี่ยน อีก สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เป็นค่าภาษีและกองทุนที่รัฐเรียกเก็บ และ ห้าเปอร์เซ็นต์ เป็นค่าการตลาด รวมถึงรายได้ที่ยังไม่หักค่าใช้จ่ายของปั๊ม สาเหตุที่ราคาพลังงานแต่ละประเทศไม่เท่ากัน เพราะราคาที่ส่งขายออกไปให้เมียนมา เป็นราคาขายหน้าโรงกลั่น ที่อ้างอิงจากตลาดสิงคโปร์ ซึ่งยังไม่ได้รวมภาษีตามโครงสร้างราคาของแต่ละประเทศ หรือแต่ละท้องที่กำหนดแตกต่างกันไป เหมือนราคาขายส่ง จึงทำให้ราคาที่ส่งออกไปยังเมียนมา แตกต่างจากราคาขายหน้าปั๊มบ้านเรา ที่บวกโครงสร้างภาษีประมาณ สามสิบสี่เปอร์เซ็นต์ และค่าการตลาด แปดเปอร์เซ็นต์ รวมถึงการนำเงินส่งเข้ากองทุน และคุณภาพน้ำมันที่เมียนมากับไทย ก็มีมาตรฐานต่างกัน ล่าสุด สิบหก มีนาคม หกสี่ มีการปรับราคาน้ำมันขายปลีก ประเภทดีเซล เพิ่มขึ้นอีกชนิดละ สี่สิบ สตางค์ และเบนซิน เพิ่มอีก หกสิบ สตางค์ต่อลิตร